พี่น้อง เข้ามานี่ก็มานเราจ้าเห็ดแครอท ได้เห็ดแครอทจ้าพี่น้อง นี่ ดอกแรกแหก จ้าเห็ดนาแล้วออกเป็นหมู่เลยพี่น้อง พี่น้องก็ว่ามันหนาวแล้ว ฝนก็ตกซุมือ มื้อนี้ก็มาแข่งฝนคือเก่าจ้าพี่น้อง มึงรู้ล่ะ โอ้ยข่อยคือดีใจแท้ ป้าดที่โทเบิ่งเนี่ย นี่ดอกหนึ่งที่นี่ โอ้ยเนี่ย นี่ใต้ใบไม้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมานแล้วพี่น้อง จ้าบางเห็ดดอกนี่พี่น้อง เห็ดข้าวจี้จ้าพี่น้อง มึงรู้ล่ะ ดอกใหญ่คัก แซ่บเด้จ้าคือเห็ดละโงกล่ะจ้ารสชาติเพิ่นเห็ดดอกเนี่ย อืม ป้าดที่ตัวพี่น้อง กูรู้ล่ะ เห็ดนาแหล่เพิ่นออกเป็นหมู่พี่น้อง เลือกเอาแต่ดอกนุ่มๆดอกเถาบ่เอา <laughs> พี่น้องมึงรู้ล่ะ ป้าดที่โท เห็ดอีหยังนี่เนาะข่อยบ่รู้จักดอก กินได้บ่บุนี่พี่น้องเอ้ยงามงามพี่น้องคือเห็ดปวกตาบเนาะพี่น้องเนาะ มึงนะ ข่อยสิถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่ง กินได้บ่บุนี่ ป้าด มายามมื้อแลงจ้ะพี่น้องฝนบ่เซาตกจากเที่ย ข่อยบ่รู้ว่าเห็ดอีหยังข่อยเก็บพวกเจ้าเบิ่งซื้อมันงามงามมึงเนี่ย พูดน่ะมึงดูอู้ยออกเต็มเลย เนี่ยพี่น้องพ่อใหญ่บ่เห็นนะสั่น มาโรเน่นเชิญเนี่ย
No?
โอ้ยโยโยย เช่ามา
Ich sehe es doch.
โซ <laughs> พ่อใหญ่ว่า แต่ซีดขายในยุ่งเงินมัน พี่น้อง เห็ดเพิงแม่มด ดอกบักใหญ่มึงแน่พี่น้องปาดโป อาลิงเช่ามา
Ja.
โซ
Ah.
พ่อใหญ่บ่เห็นดอก พ่อใหญ่อะ
Ja, da kannst du viel
ต่อหาริมาทุสันบาปาดพี่น้องยายาโมเมนต์ พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ปาดอีโท ปูด นกกองไว้ก่อน ตาพี่น้องจุ่มจุ่มเบิ่งแน่ โอ้ตุกปุกติ๊กปิ๊ก นก ต่อ ซิสุ
Ja.
ดอกนี้น้อยจุ่มจุ่มพี่น้อง เฮลิมัสนะพี่ดาลิงเฮลิมัส
Ja, du sagst, ich weiß es nicht.
เฮลิมัสอย่า เฮลิมัสอย่า โซนพี่น้องดอกตุ่มๆมึงดูล่ะ
Mhm.
จุนไปดิ
Noch zehn Sekunden.
อืม
Da sind noch mehr, guck, da.
ย่า เฮ้
Und da auch noch mal.
ย่า หลังเว้น drei Minuten.